มาสตาร์ทกันนะครับในนี้ใครมีบัญชี LINE Ads แล้วบ้างครับ ต้องใช้นะครับ ให้มันเสร็จต้องไล่เปิดนะครับ ซึ่งถ้าใครแบบมี 2 เครื่อง เช่นแบบเปิดคอมอยู่เครื่องหนึ่งแล้วก็ฟังไปด้วยก็แนะนำให้เปิดไปด้วยนะครับ อันดับแรกเลยครับ เราต้องรู้ว่า LINE Ads เนี่ยใช้ที่ไหนนะครับ LINE Ads จะใช้ URL นี้ครับ Ad Manager แป๊บนึงต้องลองล็อกอินอีกรอบมันจะเข้าไปที่ ad manager.line.biz นะครับ อันนี้เลยนะครับ ถ้าเราใช้Line OA ครับ มันจะเป็น manager.line.biz ใช่ไหมครับ อันนี้จะเพิ่มคำว่า ad ลงไป ก็คือ ad manager.line.biz ให้ล็อกอิน ซึ่งอันเนี้ยต้องทำผ่านคอม มีคนต้องมีไม่มีนะครับ ต้องทำผ่านคอมนะครับ LINE Ad คือ <laughs> ยิ่งมามือถือไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลย มันก็จะเลื่อนเลื่อนหน้าจอเละๆงงๆต้องใช้ผ่านเดสก์ท็อปหรือคอมนะครับ พอเข้ามานะครับผม เราจะเจอหน้าแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าแจ้งเตือนอะไรแล้วแต่มีข่าวสารนะครับว่าไป ทีนี้กดคำว่าบัญชีโฆษณาครับด้านขวาเห็นไหมผมบัญชีเพียบเลย เยอะมากๆพอกดเสร็จปุ๊บนะครับ ให้กดบวกบัญชีโฆษณาผู้ใช้โฆษณาใหม่ครับ เพื่อสร้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัญชีที่เราใช้อยู่แล้วนะครับใช้อยู่แล้วนะครับ นี่เป็นบัญชีใหม่เนาะกดไปเลยพอกดไปปุ๊บอะฮะนะครับ เนี่ยมันจะเริ่มให้กรอกข้อมูลต่างๆ ซึ่งเราจะรู้สึกว่ามันเยอะนะครับ แต่จริงๆมันก๊อปวางเยอะมากๆมันใส่จริงๆไม่เยอะครับ น้อยมากๆครับ น้อยมากๆที่เราจะใส่นะครับ อันดับแรกเลยเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับผมลองใส่เล่นๆให้เดี๋ยวผมจะลองเปิดบัญชีหนึ่งให้แล้วกันนะครับ เป็น service ใหม่ของผมนะฮะใครเดี๋ยวเรียกว่าอะไรนะครับ อยากใช้บริการทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยนะครับ แบบ Creative นะครับ เดี๋ยวจะเปิดเร็วๆนี้นะครับ โอเค ใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีไปก่อนนะฮะนี่ผมเป็นนิติบุคคลเนาะ บริษัทผู้ชำระเงินนะครับ ก็บริษัทผมนะฮะ salesarm ใส่เข้าไป รหัสไปรษณีย์นะครับ 10700 นะครับ ที่อยู่บริษัทนะฮะ มันไม่มีอะไรแปลกๆนะครับ ใส่แบบง่ายหมดทุกอันนะฮะก็กรุงเทพเนี่ยเรียบร้อยนะครับชื่ออาคารก็ตามมาเลยฮะถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ใส่นะครับ หมายเลขโทรศัพท์หลักนะครับ ใส่ออกไป ชื่อผู้ติดต่อนะครับนี่เป็นชื่อใหม่ผมนะคือตรงนี้มันจะแบบไม่มีอะไรเลยครับ คือมันกรอกแบบตามปกติเลยครับ ฝ่ายงานผู้ติดต่อเป็น MD เลยกันไม่เอา <laughs> บอกเป็นฝ่าย marketing ดีกว่าก็วางเบอร์เดิมลงไปปุ๊บอีเมลนะครับ อีเมลผมจะใช้อันนี้ชื่อผู้ชำระเงินนะครับ ผมก็จะใส่บริษัทเหมือนเดิมนะครับผมใส่แบบเหมือนกันหมดเลยอ่ะมันไม่มีอะไรเห็นไหมฮะเลขประจำตัวผู้เสียภาษีชื่อบริษัทไปรษณีย์ที่อยู่นะครับ เบอร์ทุกคนมีหมดนะฮะชื่อผู้ติดต่อก็ชื่อเราเนาะนะครับ ขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะครับอ่ะชื่อผู้ลงโฆษณาผมจะลง salesarm Thailand นี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยชื่อบัญชีผู้ใช้โฆษณาอยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเขียนให้โอเคเรากลับมาตรงนี้ก่อนเพื่อชื่อบนโฆษณาผมจะใช้เป็นก็คือบริษัทเหมือนเดิมนะครับทีนี้ URL เนี่ยผมจะใช้ URL ที่เป็นโซเชียลมีเดียนะครับคือถ้าใครไม่มีเว็บไซต์คุณไม่ต้องสนใจเลยครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้เว็บไซต์เนี่ยผมเอา Facebook ใส่ไปเลยครับเห็นไหม เห็นไหม นะครับเอา Facebook ใส่ไปเลยไม่ต้องใช้เว็บไซต์ตัวเองไม่จำเป็นครับจริงๆอันนี้ผมแบบก็คือมีแจ้งทางไลน์แล้วว่าแบบอยากให้เขียนว่า URL เว็บไซต์หรือโซเชียลมีเดียเพราะคนมาติดตรงนี้เยอะ มาติดตรงนี้เยอะนะครับผมก็ใส่ Facebook ไปผมแต่ว่าURL ตรงนี้ครับ กับด้านล่างที่เราจะต้องผูกกันคือ LINE Ad เนี่ยมันจะผูก LINE OA ด้วยถูกไหมฮะ นะครับดังนั้น LINE OA เราโพสอะไรไปอะไรเงี้ยกับตัวแบบ เว็บไซต์เราอะครับก็ต้องไปทางเดียวกันเนาะ เจอแล้วตรงนี้ด้านล่างนะครับเขาให้เลือกหมวดหมู่ผู้ใช้บัญชีใช่ไหมฮะ ผมก็จะเป็น ธุรกิจการบันเทิงอื่นๆใส่ไปเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ครับเขาจะให้ผูกตัวของ ID Line นะครับก็ให้พิมพ์ ID Line ของเราลงไปนะครับผมก็พิมพ์ studic.ai.com นั้นตรงนี้เราจะไปผูก Line OA นะครับก็คือ add premium ID เราไปนะครับทีนี้อัปโหลดไฟล์นะอัปโหลดไฟล์ธุรกิจที่จำเป็นจะต้องอัปโหลดไฟล์ลงไปนะครับก็ธุรกิจต่างๆที่มันต้องมีอย.ครับอย.หรือแบบทำคลินิกก็ต้องมีใบสถานประกอบอะไรอย่างเงี้ยฮะนะครับ ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับกดนี่เลยครับกดโหลดไฟล์ภาษาไทยเลยครับคุณจะได้หนึ่งหน้าเต็มๆยาวมากๆใช้ ChatGPT ช่วยอ่านก็ได้นะครับใครแบบหาของตัวเองไม่เจอนะครับ ให้คุณใช้ ChatGPT ทำแบบนี้ฮะ ก็คือ ก๊อปตรงนี้ไปนะครับแล้วก็วางไปครับ กด search นะครับเพื่อให้มันอ่านลิงก์นี้นะครับแล้วก็ถ้าผมทำธุรกิจคลินิก ความงาม ผมต้องใช้เอกสารยื่นเพิ่มเติมอะไรบ้างครับ ช่วยอ่านในเว็บให้หน่อยเดี๋ยวผมพิมพ์พร้อมให้นะครับอย่าลืมกดปุ่ม search ด้วยนะครับมันจะได้วิ่งเข้าเว็บแบบดีๆอ่ะ พร้อมมาส่งมาแล้วนะครับกดปุ่ม search นะครับแล้วก็กดบวกไป นะครับเพื่อถามว่าถ้าเราทำธุรกิจเงี้ยเราเขียนอ่านเองอะไรเงี้ยฮะ แบบต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับเขาก็ searching the web ใช่ไหมแบบที่เราใส่ลงไปนะครับอย่าลืมกดปุ่ม search นะอย่าลืมกดปุ่ม search ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะฮะพอดีตัวหนังสือมันเยอะนะครับเยอะมากได้ไหมระหว่างรอครับปล่อยมันแบบงั้นให้เขาอ่านไปก่อนนะอัปโหลดไฟล์ตรงนี้ครับให้อัปโหลดเลยนะครับ เตรียมไว้เลยนะครับใครไม่มีอัปโหลดทีหลังได้แต่ว่าก็ไม่ต้องให้เสียเวลาอัปโหลดไปเลยครับให้มันจบๆไปเนาะโอเคอ่ะชื่อผู้ลงโฆษณานะครับผมจะเขียนเปลี่ยนเป็นวงเล็บด้านหน้า นะครับตาม business ใหม่ของเรานะครับหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับนั้นมี2จุดที่แบบอาจจะต้องเติมเพิ่มก็คือ URL เว็บไซต์ผู้ลงโฆษณาให้ใช้โซเชียลมีเดียของตัวเองได้เลยนะครับแต่ต้องมีการเคลื่อนไหวนะผมพิมพ์มาผมมาลงมาพังนะแล้วก็อัปโหลดไฟล์นะครับสำหรับ คนที่ต้องใช้เอกสารอื่นๆนะครับอย.อะไรเงี้ยครับใบประกอบเกิบอะไรก็ว่างไปนะครับใส่ไปใส่ได้5ไฟล์นะครับ ไฟล์นึงก็ไม่เกิน10 เมกนะครับ กดสร้างเลยครับ มันจะใช้เวลาอนุมัติประมาณ18ชั่วโมงนะครับ ให้ผูกบัตรเครดิตนะครับ โอเคอันนี้ก็จะให้ผูกบัตรเครดิตนะครับซึ่งแบบเดี๋ยวผมค่อยไปผูกก็ได้ นะครับแต่ถ้าใครสะดวกก็ผูกได้เลยครับ ถ้ายังไม่ผูกมันจะขึ้นว่าแบบเหมือนยังไม่ผูกบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ไหม ยังไม่มีบัตรหลักใช่ไหมต้องแบบผูกก่อนจะใช้ได้นะครับ โอเคนะครับดังนั้นบัญชีนะครับเปิดแล้วก็พยายามแบบ register นู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยทีเนี้ยมันจะมีแบบเดี๋ยวมันจะเวลาสมัครเสร็จมันจะมีเมลเด้งมาแจกโค้ดอะไรบ้างนะครับ ผมสอนไปเลยแล้วกัน อันไหนดีอ่ะ อันนี้ก็ได้นะครับ เวลาเราผูกบัตรอะไรเสร็จแล้วอะครับนะฮะ นะครับมันจะมีให้เราอะนะครับลงทะเบียนคูปองด้วยคูปองไลน์แบบเยอะมากนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นปะมันจะมีคำว่าคูปองนะครับกดต่อไปแล้วก็ไปหาโค้ดมา โค้ดก็คือแบบ Line Family ก็มีนะครับแบบเยอะไปหมดอะโค้ดจะแจกใน Line Family Club ก็มีนะครับแล้วก็เมลก็จะเด้งมาตลอดนะครับแจกโค้ดแบบตลอดเวลานะครับเดี๋ยวผมรับสิทธิ์อันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปโยนให้ปุ๊บอ่ะได้โค้ดมาแล้วพอดีผมรับจาก Line Family Club นะครับกด ตรงนี้นะครับแล้วกดเพิ่มไปเลย ที่ต้องบอกก่อนเพราะอะไรฮะอันนี้คือ 5,000 ลด 750 นะครับคือมันลดเยอะมากอะทุกคนแล้วมันไม่ได้มีแค่โค้ดเดียวนะครับมี3โค้ด Line Family Club จะมี3โค้ดนะครับ 15,000 ลด 3,000 5,000 ลด 750 แล้วก็ 3,000 ลด 100 นึงมั้งแล้วไม่รวมโค้ดอื่นที่เขาแจกรายทางนะครับซึ่งแบบมันแบบลดเยอะมากแต่ทีเนี้ยทำไมผมต้องสอนก่อนว่าต้องให้ add คูปองเข้าไปเลยเพราะว่ายอด 5,000 เนี่ยที่ต้องใช้ถึงเนี่ยมันนับวันที่ add นะครับที่ผ่านมาไม่นับนะครับถ้าคุณ add ทีหลังเนี่ยเช่นแบบยิงมาแล้ว 3,000 เนี่ยไม่นับนะครับต้องใส่เลยนะครับดังนั้นย้ำคูปองแนะนำให้ใส่เลยนะครับให้ใส่เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมกดของ Line Family Club ให้ดูนะครับไม่รู้ว่าใครมีไหมนะครับ Line Family Club ก็คือ @LineFamilyClubGH นะครับเอามาดูกันอ่ะ Line Family Club นะครับคือคุณแบบถ้าคุณ add Line Family Club เสร็จแล้วอะครับกดเมนูไปอ่ะมันจะมีกดรับสิทธิพิเศษเห็นไหมฮะที่มันเป็น rich menu ด้านขวาบนนะครับ เนี่ยปุ่มแบบปุ่มกล่องของขวัญเนี่ยพอกดปุ๊บอะครับมันจะมีอยู่แล้วอะฮะ มันจะมีแบบยิงเนี่ยใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมโค้ดคูปองเห็นมันมีทุกเดือนนะครับทุกวันที่2นะครับแจกทุกเดือนกดรับสิทธิ์นะครับ เนี่ยลองกด อะไรดี กดใช้สิทธิ์ทันทีไหมแล้วก็ได้โค้ดคูปองมาก็ก๊อปเราไปวางนะครับถูกครับเพราะว่า LINE Ads ผมบอกเรายิงถูกไม่พอนี่ยังแบบยังแจกโค้ดกระจุยกระจายนะครับคือแบบสุดปังนะงั้นโค้ดย้ำนะครับกรุณา add ตั้งแต่แรกๆเลยเพราะว่ามันสำคัญมากนะครับมันจะได้แบบเราจะได้ใช้เนาะไม่งั้นแบบกลายเป็นว่าเราอะยิงไปก่อนแล้วค่อยมา add ที่หลังก็เสียสิทธิ์นะครับเสียได้ตังค์เนาะ